ฮันเน่า พี่ฮันฮัน ทุกคนดูก็คือแบบ ให้อยู่กับแชมพูก็คืออยู่นะคะ ก็คือคิดว่าแชมพูเนี่ยคือขนมของตัวเองแหละ เลยไม่ยอมลุกเดินหนีไปไหน ทางนี้ค่ะ หนูสวยแล้ว หนูสวยแล้ว นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ทางนี้ เห็นไหมทุก เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็คือคิดว่าแบบแชมพูเป็นของดิฉันแล้วนะคะ ตัวอื่นห้ามใกล้ นี่พี่เชาอ่ะพี่เชา เชาเชา
ลูกไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
เนี่ยทุกคนดู เนี่ย ถ้าถามว่าทำไมไซถึงนิ่ง น้องไม่ได้นิ่งนะคะ น้องรอขนมค่ะ เนี่ยเวลาเนี่ยเขาอยากกินขนมก็คือแบบโอเค สั่งอะไรฉันใช่ไหมได้หมดค่ะ นี่ อย่าตัวร้ายอ่ะ หนูเก่งแล้วอ่ะ อ่ะพี่ชาว พี่ชาวนั่งลง ชาวนั่งลงก่อน ชาวอย่าใกล้แม่ขนาดนี้ นั่งลง นั่งลง มันใกล้กล้องเกิน ทุกคนดู ดู เธอ นางคิดว่าแชมพูคือขนม เดินไปเฝ้าที่เดิม เห็นไหม เห็นไหม ทุกคนดูมีความหวง กลัวคนอื่นมาแย่ง อ่ะ no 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 ลูก หนูนั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงค่ะ โอเค เก่งแล้ว มองแม่ก่อน อ่ะ อันนี้อ่ะ
เริ่มเสาร์ที่ 18 มีนาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ห้ามพลาด
อ่ะ เด็กคนนี้เขาก็มาขอนะคะ แต่โอ้น้ำลายไหล น้ำลายไหลแล้ว มันหิวขนาดนั้นเลย หนูอยู่กับแชมพูดีๆสิลูก เออ
กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ เรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่น่าเป็นห่วงค่ะ
อ่ะ นั่งก่อนเนาะ นั่งสวยๆก่อน พรีเซนเตอร์
สภาพัฒนาสถิติและสังคมแห่งชาติออกมาประเมินนะคะว่าในส่วนของกลุ่มคนวัยเกษียณ
โอเค อ่ะ
มีปัญหาเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่ามีหนี้เสียเพิ่มขึ้นเกินตัว
เก่งมาก
ติดตามเรื่องนี้กันได้นะคะกับคุณณัฐนีประภาศรีรัตน์ค่ะ
ไม่เอานะ นั่งลงนะ โอเค เก่งแล้ว
คุณผู้ชมครับสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเริ่มเป็นห่วงประชาชนกลุ่มที่มีอายุ
นี่นิ่งนิ่งนิ่ง
60 ปีขึ้นไปนะครับหลังจากพบว่าขีดความสามารถในการชำระหนี้เริ่มมีปัญหาจำนวนไม่น้อยเลยนะครับเริ่มจาก
คอยก่อน คอย พี่ชาวคอยก่อนนะ แต่ตอนนี้มีหลังกล้องมีตัวหนึ่งนะคะ ก็คือมาดมหู มาดมเนี่ย
ข้อมูลของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่าเครดิตบูโรนะครับพบว่าหนี้เสียหรือว่า NPL มีมากกว่า
มาดมหู มาดมคอเราอยู่ มาขอขนมเหมือนกัน เป็น พี่จิ๋วเองครับ
1,090,000 บัญชี
พี่จิ๋วก็อยากกินขนมเหมือนกันน่ะ
ในจำนวนนี้ 780,000 ล้านบาทหรือว่าราว 70% อยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้นะครับขณะที่ข้อมูลจากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์พบว่ากลุ่มคนสูงอายุ
อ่ะ อืม ไม่กินนะให้แล้วก็ไม่กิน
เริ่มเป็นห่วง NPL นะครับหรือว่าห่วงหนี้เสียและเมื่อเจาะลึกเข้าไปดูหนี้เสียตามประเภทสินเชื่อก็จะเห็นว่าผู้ที่มีอายุ
อ่ะ
60 ปีขึ้นไปมี NPL จากสินเชื่อบุคคลขยายตัวค่อนข้างสูงนะครับ
โอเค รอบสุดท้ายแล้วนะคะก็คือจะไม่ให้แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ไปถ่ายภาพนิ่งหนูมั่ง
โดยเป็นหนี้เสียต่อบัญชีเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก
อ่ะ
77,000บาท
หนูกับพี่เชา
นอกจากนี้เองหนี้เสียที่เกิดจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาก็ยังคงขยายตัวเพิ่มขึ้น
โอเคทุกคนอันนี้ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย